สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้น้องต้อยซื้อเค้กมาให้ลูกสาวฟ้ากับน้องเกดน้องต่ายเด้อ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีฟ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
มากินเค้ก
มากินเค้ก
น้องฟ้า
น้องฟ้า
แล้วก็น้องเกด
แล้วก็น้องเกด
แล้วก็น้องต่าย
มากินเค้กนำน้องต่ายเด้อพี่น้อง
มา มา มาทุกคน <laughs> ทุกผู้ทุกคนเด้อ มากินเค้กนำลูกฟ้ากับน้องเกดเด้อ เค้กในแบบของอันน้องลุงเลยพี่น้อง
เป็นรูปเจ้าหญิง
เป็นรูปเจ้าหญิงเลย
อันก้อนหนึ่งอัน 200 แม่นต้อย
แม่น ก้อน 200 เลยพี่น้อง
ก้อนใหญ่ เพิ่นซื้อมาให้ลูกสาวกิน ที่อันเงินแม่เมแหละฝากมาให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากมาให้น้องต้อยก็ซื้อ สาวอึ่งก็ปันให้เพิ่น 3,300 บาทพี่น้องเอ้ย เริ่มหิวแล้วพี่น้อง สามมื้อนี้เลย กินแต่มื้อซืนพู้น แต่มื้อหนึ่งพู้นเนาะ เริ่มอยากแล้วบัดนี้
อ้าว
อยากแฮงเลยพี่น้อง
เบิ่ง
เด็กน้อยกินบ่มีอิ่มพี่น้องเอ้ย กินแล้วประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อก็เริ่มอยากแล้ว
หงายเลย
หงายท้อง
หงายท้องเลย
ตื่นเต้นละไผก็อยากแฮงละพี่น้อง สังเกตเบิ่งสีหน้าน้องเกดเด้อพี่น้อง
ฮะ บ่วงค่ะ มีดก็บ่มีพี่น้อง มีดปาดเค้กหั้นนะ เพราะว่า
บ่ได้ซื้อมา
ซื้อมันบ่มีพี่น้องเอ้ย ได้แต่จาน
น้องก๊อฟตัวป่วนนอนมื้อนี้ มิดอิบซิมอยู่
โอ้ เอากลางหัวใจเนาะ ผู้ใดกะ
ต้องครบคนได้กะหัวใจ
คือกันพี่น้องเอ้ย คนปาดนี่ก็ ติดมือไปแล้วพี่น้องเอ้ย กินจ้ะ
จานบ่หรือบ่จาน
ยังไง แซ่บบ่
กินบัดนี้
แซ่บอีหลี แซ่บ อันนี้ก็แซ่บหอมมันพี่น้อง กิน จานสรุป
สาวต้อยคือบ่กิน
จานด้วยจ้ะ
ต่อจานไป
จานเค้กค่ะลูก
เบิดแล้วบ่
บ่ได้เบิด
ไปหา
ต้อยก็สิกินเค้กเด้อพี่น้องบัดนี้ เปื้อนไปแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ปาดบ่เป็นปานใดเค้กกะ
กาวหัวใจไว้แบ่งให้น้องก๊อฟเด้อ กาวหัวใจเด้อ <laughs> น้องก๊อฟก็มักพี่น้องกินมื้อนั้น
มาเด้อทุกคนเด้อ กินเค้กนำกันเด้อจ้า เมื่อวานนี้ต้อยซื้อไปให้หลานกิน แต่ว่าซื้อให้ลูก แต่ว่าลูกไปโรงเรียนตอนเช้า มื้อนี้ละพัก
มื้อนี้พัก
เป็นวันเสาร์ พักโรงเรียนก็เลยให้กินเค้กเอา
แต่น้องต่ายมื้อนี้ไปโรงเรียนเด้อพี่น้อง กินเค้กแล้วก็ไปโรงเรียนล่ะ ไปวันเสาร์ เพราะว่าเปลี่ยนกันไปโรงเรียน น้องต่ายกินเค้กแล้วก็ไปโรงเรียน ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงพี่น้อง
เอาใจมันอยู่เนาะ ยังไม่งวยหลัง น่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ป้า
แม่ทาลีหยอกหลานเด้อพี่น้อง หน้าบ่สวย
ใจแซ่บบ่
เป็นได้แซ่บบ่กาวหัวใจ
เออ แกงหัว
ฮะ คิ้ว
ป้าลองกินมึงดู
เป็นอะไร
แซ่บเหรอวะ แม่ มึงแม่ชิมมันก่อน
โอ้ย อีเกะจะไปสีอันนี้นะ อีเกะจะไปสี
เด็กๆว่าบ่แซ่บพี่น้อง อันนี้ก็ชิมเลย
เป็นแป้ง
เป็นแป้งพี่น้องเป็นแป้งมัน เป็น นุ่มๆ ออกหวานๆหน่อยนึง ขนมว่าใช่เหรอเป็นขนม มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินให้อัน ซื้อเค้กให้เด็กๆน้องต้อยก็ซื้อเค้กมาให้ แม่เมย์เนาะน้องต้อยก็ขอบคุณเด้อที่ฝากเงินให้น้องต้อยแล้วก็ลูกฟ้าแล้วก็ เกดแล้วก็น้องต้ายอันได้กินเค้กเนาะน้องต้อยก็ขอบคุณเด้อให้มีอัน สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อ
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเด้อแม่เมเด้อ ขอเจ้าร่ำเจ้ารวย ไปทางใดมาทางใดขอแต่มีคนฮักคนแพงแม่เมเด้อ ก็คือแม่เมอัน ฮักเด็กน้อยฮักน้องต้ายฮักน้องฟ้าฮักน้องเกดแหละ ไปทางใดแม่เมก็มีแต่คนฮักคนแพงเด้อ ขอให้แม่เมให้ร่ำให้รวยขึ้นยิ่งขึ้นไป
ให้รวยแล้วก็รวยอีกขึ้นไปพี่น้อง
สะอึ้งอยู่หลังกล้องอุ้มน้องก๊อฟอยู่เพิ่นหลับถ้าเพิ่นบ่หลับกะ ซ้อๆสิย่างแล้วป่านนี้พี่น้องเอ้ย
ตื่นคุบเลย
น้องก๊อฟเห็นมันนี่คุบเลยแหละเพิ่นหลับก่อน เพิ่นตื่นตั้งแต่ตี 4พู้น นี่เพิ่นก็หลับละ
แบบพี่น้อง น้องต้ายหมดเลยพี่น้อง น้องเกดจะคิดน้องเกดเบิดตักให้อีก มันบ่คือมีมีดมันเลยพี่น้องปาดแล้วมันสิบ่ติดนะ อันนี้มันบ่แม่นมีดมันเนาะปาดแล้วมันก็สิติด เลอะไปแล้ว กิน ส่วนอิงกินแล้วบัดนี้
สงสัยอิ่มละ
สงสัยจะอิ่มแล้วเบิ่งนี่ฮะ
อิ่มละ
ยัง กินดีๆไม่รู้
นั่งดี
ถ้าไม่อิ่มว่ายังวะหาเนิ้งละ
ๆกินเนื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มักกินเค้กแต่ละคนค่ะพี่น้อง กินดีๆ ลูก กินมันหมดเลยนี่แซ่บ เกาหัวใจ น้องต่ายก็แซ่บพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พักโรงเรียน มื้ออื่นก็พัก มื้อฮื้อก็ไปแล้วโรงเรียนพี่น้อง วันจันทร์ พัก 2 มื้อ
แซ่บ
อันนี้มันแซ่บ
ไปโรงเรียนจ้างเดือนเท่าใดต้อย
เดือนละ 1,000 พี่น้อง เข้าเรียนเอกชน
เดือนละ 1,000
ตื่นเช้ามาก็ห้างเครื่องเนาะ มีแนวกิน ข้าว
เสื้อผ้า
บ่อนนอนไป ให้ลูก ตอนแลงเฮาก็สิไปฮับตอน 3 โมงครึ่ง เฮาไปฮับ
อันเดี๋ยวนี้มันมีโรงเรียนรับจ้างประมาณ
ว่าคันไปฮับอันโรงเรียนรัฐ ว่าคันไปฮับผัดตอนเช้าแล้วไปส่ง ตอนสวยแล้วไปรับ ตอนนั้นแลงก็ไปรับอีกนะ
แล้วเขาก็บ่ค่อยสนใจนำปานใด เรียนรัฐ
แล้วเขาก็เลยไปเข้าเรียนเอกชนเอา
เรียนเอกชนเขาใส่ใจกว่า
มันมืดมื้อเรียนเอกชนค่ะ เอาไปฝากแล้วตอนแลงเอาไปฮับอย่างเดียว เอาบ่ได้เที่ยวไปฮับไปส่งเนาะ อิ่มเลยบ่ เออ อิ่มเลยเด้อพี่น้อง น้องต่ายก็กินเบิดอันสองอันนั้นนะ ฟ้าก็สิอิ่ม น้องเกดก็สิอิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มบ่ คลิปนี้ก็น้องต้อยลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อย คำม่วนเด้อจ้า แล้วก็สาวอึ้งคนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้
ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวนำเด้อจ้า แล้วก็สาวอ้นมหาไซ
น้องลุงคนน่ารักเด้อจ้า
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย อ่ะ ขอบใจแม่ๆ อีกก่อน ขอบใจเด้อแม่
ๆ กินหากล้องมาลูก ขอบใจเด้อแม่ๆ ว่าสิลูก
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ
บาย
บ๊ายบาย